สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสาธิตการใช้ SQLmap ในการโจมตีช่องโหว่ของเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นผมเอาเว็บไซต์ตัวนี้ ผมก็ต้องหาพารามิเตอร์ในการโจมตีก่อน เช่นนี้คือพารามิเตอร์นะครับ ผมก็จะเอามาทั้ง URL เลยขั้นตอนแรกก็เชื่อม SQL มาก่อน ต่อไปเขียนว่า Python ก็ SQLmap จุด by ก็ลบ u แล้วก็เอา URL ลงไป เขียนว่า dbs ว่า database นั่นเองใน database นี้มี 2 ก้อนนะ เป็น art แล้วก็ information เราจะเอา acu ก็เขียนไปลบ d acuart ก็ลบลบ table ขอไปครับ เติม s ทีนี้เราใน table จะมีอยู่ 8 ตัวนะครับ เราก็จะเอาตัว user มาเพื่อว่าใช้ login นะ เราก็จะลบลงไป ลบ t user ก็ลบลบ column ทีนี้ในคอลัมน์นี่จะมี username ครับ กับ pass ที่เราจะใช้กันเพื่อในการ login ก็ใส่ลบ t name กับ pass ก็ใส่ลบลบ bum ทำลงไปทีนี้เราจะได้ตัว uname ก็ตัว uname ก็คือ test pass ก็คือ test นะครับ ลองล็อกอินกันเราจะได้ตัวข้อมูลมา Peter card number ซึ่งสามารถอัปเดตได้ แล้วก็เปรียบเสมือนคนล็อกอินคนหนึ่งเป็นเจ้าของ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ